นค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่ะขอนั่งคุยกันเลยดีกว่า มีใครกันบ้างอะไรยังไงกันบ้างเนี่ย
โอ้โหมีเสียง ก่อนอื่นต้องขอต้อนรับทั้ง 8 คนก่อนนะคะ ทั้งน้องเกดนะคะ ไอซ์กันเก่งนะคะ เซนโตโน่เกรทแล้วก็ริทค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็กิ่งรู้เลยว่าแฟนๆ เนี่ยต้องเยอะมากเต็มหน้าจอทีวีเดี๋ยวจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรสงสัยนะคะ
ถูก
อยากจะรู้ทุกซอกทุกมุมก็ส่งคำถามมาได้เลยนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าจะส่งกำลังใจมาก็ได้ให้เราสองคนด้วยก็ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งมาเยอะๆนะคะ
เพราะว่ากิ่งตื่นเต้นมากกับตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เอาเลยค่ะ แล้ววันนี้ค่ะของรางวัลเหมือนเช่นเคยนะคะ พิเศษสุดๆเลยค่ะ เป็นนี่เลยอ่ะโชว์เลยค่ะ น้องเกรซโชว์เลย นี่ค่ะ รูปของ The Star ทั้ง 8 คนนะคะรวมถึงกรอบสุดเก๋เลยค่ะ
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาเซ็นกันให้สดๆในรายการด้วย
ทุกคนทำตัวตามสบายนะคะ เหมือนเป็นบ้านตัวเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงก็
เพราะว่ากิ่งกำลังเกรงอยู่ตอนนี้ <laughs> เอาเลยค่ะเดี๋ยวถามคำถามก่อนถามเลยแล้วกันนะคะ
บอกตัวเองด้วยบอกตัวเองด้วยนะคะ อ่ะแล้วก็
ถามว่าเพลงโจทย์ของการแข่งขัน The Star 6 อาทิตย์นี้คืออะไรค่ะ
ระหว่างกอไก่นะคะ เพลงดังในอดีตไม่รู้ลืมนะคะ หรือว่าขอไข่เพลงฮิตในรอบปีที่ผ่านมานะคะ ถ้าเกิดว่าทราบคำตอบแล้วเนี่ยก็
ค่ะ
SMS มาตอบนะคะที่ 4242830 นะคะ รับรองว่าของรางวัลพิเศษแน่นอน เพราะว่าจะมีบัตรเข้าไปชมคอนเสิร์ตในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ 3 ใบนะคะ
ใช่ค่ะ
ส่งมาเยอะๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันแบบเต็มอิ่มจุใจนะคะ ต้องไปพักกันสักครู่นะคะหายใจหายคอไม่ค่อยออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันหลังโฆษณาค่ะ
ค่ะ
ดาวจะเต็มฟ้า แต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมาย ที่พอให้ได้